ตุ๊กตาหยอดเหรียญครับ อยากได้ตัวไหนก็มาหยอดกันได้นะครับ โอ้โห เอาตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องหยอด <laughs> นี่
ได้เหรียญแล้ว
มาเออ
ได้เหรียญแล้ว
อะ เอาตัวไหนด
เล่นไม่เป็น
ี เอาสตีฟดีกว่า นี่น่ารักเลย
มันยากมันยาก
ฮะ
มันยาก
มันก็ยากทุกตู้นั่นแหละ ฮะ
ยาก นี่มาเอาสติ๊ก
ตู้ไหนดี ตู้ไหนดี
ตัวนี้ ตัวนี้
เอาดิ จะเอาเลยอ่ะ
ฉันเล่นไม่เป็นนะ
ก็หยอดเหรียญแล้วก็กดกดไอ้นี่แหละ
ทำไม่เป็นนะ
ฉันก็ทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
<laughs>
แนวหยอดไปเลย
มันจะเสียดายตังค์นะ
มันจะเสียดายทำไมล่ะ
หยอดตรงไหนมีรูหยอดตั้งเยอะ
ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
หยอดตรงไหนก่อน
นั่นเลยนะ
มีรูหยอดตั้งเยอะ
ก็นี่ไงเนี่ย หยอดไปเลยเนี่ย
แล้วยังไงต่อ
หยอดไป หยอดแล้วก็กดไอ้สองตัวนี่แหละ
มันมีสองรูหยอดอันไหน
หยอดไปเถอะ
ไม่ได้
เร็ว หยอดไปเลยไม่เป็นไรหรอก เร็ว
ใช้ถูกถูก
หยอดไปเลย
หยอดอันไหน
เร็วเลยสตีฟรอแล้วเนี่ย สตีฟตาแป๋วเลย แล้ว
เล่นไม่เป็น
ก็หยอดไปแล้วก็กดกดแล้วก็พอจะถึงไอ้ตัวนั้นปุ๊บก็กดตัวเนี้ย มันจะคีบขึ้นมา เนี่ย
เล่นไม่เป็น มันทำไมมีสองอันก็ไม่ได้ดูอีก หยอดอันนี้นะ
อ่า หยอดเลย หยอดตัวไหนก็ได้
แล้วทำไง
แล้วก็เลื่อน
อุ๊ย
เออ แล้วก็อย่าเพิ่งกดตัวนี้นะ รอให้ลงไปแล้วค่อยคีบ เออ นั่นแหละ เออกดเข้าไป
แล้วก็กดเหรอ
ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้ตรงๆกันดิ
ตรงได้แค่นั้นน่ะ
มันยังไม่สุดเลย
อ้า
โอ้ย ไม่ได้ มันไม่ให้เราง่ายๆหรอก พวกตู้พวกเนี้ย
มันติดขอบไง
หรือไม่ต้องต้องมี
สติ๊กมันติดขอบเกินไป
ฝีมือ ต้องมีคนมีฝีมือจริงๆ อ่ะ ไปแค่นี้แหละปะ
จอดอีก
เอาอีกเหรอ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ตัวนี้ไง
เราไม่ใช่เซียนอ่ะ ยังไงมันมันยากอยู่แล้วแหละ
อันนี้แน่น
มันได้ยากนะพวกเนี้ย นี่ครับ ตู้เยอะแยะมากมาย ตุ๊กตา สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครอยากมาหยอดมาได้เลยนี่ ที่ห้างบิ๊กซี
วงสว่าง
อืม
มันทำไมไม่เอาแบงค์ห้า
เอาตัวนี้กลับบ้านดีกว่าเนี่ย ตัวเนี้ย อืม
เอาใหม่เนาะ
เอาจะเอาอีกเหรอ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ พอแล้ว มันไม่ได้ง่ายๆหรอก ปะ ปะ